สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรถ Mazda 2 นะครับที่เข้ามาทำการติดฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับเป็นฟิล์มเซรามิกแท้ๆเป็น Super Nano Ceramic ที่ปกป้อง UV ได้ 100% นะครับแล้วก็ปกป้องค่าความร้อนรวมทั้ง 60 และ 80 ได้ถึง 98% นี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่เป็นฟิล์มเซรามิกแท้ๆนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถทักทายเข้ามาได้นะครับที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับฝากกดใจเม้นแชร์นะครับบันทึกเป็นรายการโปรดเพื่อย้อนกลับมาดูใหม่เดี๋ยวเราไปดูการรีวิวฟิล์มกันนะครับ
และนี่นะครับคือรถ Mazda 2 Skyactiv นะครับที่เข้ามาทำการติดฟิล์มV-GARD นะครับบานหน้า 3 บานหน้า 60% นะครับ3บานหลัง 80% เป็นฟิล์มเซรามิกแท้ๆนะครับเป็นฟิล์มที่มืดนอกสว่างในนะครับปกป้อง UV ได้ 100% นะครับปกป้องค่าความร้อนทั้ง 60 และ 80 ได้ 98% นะครับ นี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่เป็นฟิล์มเซรามิกแท้ๆเป็นฟิล์ม ที่ตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์ได้ดีเลยทีเดียวนะครับนี่นะฮะ3บานหน้า 60 3บานหลัง 80 และนี่คือฟิล์มที่ดีที่สุดเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ และนี่คือบานหน้า 3 บานหน้า 60 3 บานหลัง 80 นะครับ ชัดสบายตาเคลียร์ทุกสถานการณ์นะครับตัดแสงสีฟ้าเมื่อมีรถที่มีไฟซีนอน ส่องเข้ามานะครับเราก็สามารถมองกระจกข้างแล้วก็กระจกหลังได้เห็นชัดสบายตานะครับและนี่คือบานหลังก็ 80% นะครับ บานข้าง 3 บานหลังก็ 80% นะครับนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตา นี่นะครับคือภาพนิ่งที่เราถ่ายให้ดูกันอย่างชัดๆนะครับบานหน้า 3 บานหน้า 60% นะครับ 3 บานหลัง 80% นะครับภายในนะครับเคลียร์ชัดสบายตานะครับนี่คือ บานข้างนะครับ3บานหน้า 60 3บานหลัง 80 นะครับแล้วก็ภายในนะครับ3บานหน้า 60 3บานหลัง 80 นะครับ ข้างฝั่งผู้โดยสารนะครับนี่นะฮะ3บานหน้า 60 3บานหลัง 80 นะครับ แล้วก็ภายในนะครับ เคลียร์ชัดมากๆเลยนะครับสำหรับท่านลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับก็สามารถทักทายเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดใจเม้นแชร์นะครับบันทึกเป็นรายการโปรดเพื่อย้อนกลับมาดูใหม่วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ